สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตี เพชร อีซูซุเซลนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ Isuzu One Make Race นะครับ เรามาดูทีมแข่งนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักแข่งของเรานะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่พีททองเจือก่อนแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับพี่พีท
สวัสดีครับ
อ่า ปีนี้อ่าพี่ลงเป็นลงแข่งอ่าเป็นรุ่นไหนอะครับพี่
เป็นรุ่นรุ่น A ครับผมรุ่นรุ่น
รุ่น A
A เป็นถ้าเปรียบเทียบก็เป็นรุ่นมืออาชีพครับ
อ๋อครับ แล้วความคาดหวังในปีนี้อะครับว่าพี่ต้องการ
ก็จริงๆแล้วล้อกลมอะครับนอกจากรถดีคนขับได้ต้องอาศัยดวงด้วยนะครับก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด
อ๋อ อ๋อครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่พีทด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไงเรามาสัมภาษณ์นักแข่งคนต่อไปนะครับ เป็นคุณทอมนะครับ โอเค
เอาเลยสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค ปีนี้คุณทอมลงรุ่นไหนอะครับ
ปีนี้ที่วิ่งนะฮะเป็น Isuzu One Make Race กับรุ่น หนึ่งจุดเก้า ครับผม หนึ่งจุดเก้า
อ๋อ
ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
แล้วปีที่แล้วได้ลงรุ่นไหนไว้อะครับ
ปีที่แล้วคือต้องบอกอย่างนี้ต้องเท้าความก่อน คือก่อนหน้านี้ทอมเคยวิ่งกับ Isuzu One Make Race มาก่อนนะครับแล้วก็ห่างหายไปประมาณ
อืม
สาม ปี
อืม
ปีนี้ก็เหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับการแข่งขันใน
อืม
Isuzu One Make Race นะครับ ก็เหมือนกลับมาบ้านหลังเก่านะครับ ซึ่งก็ก็น่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปีนี้ก็อยู่ในทีม
อ๋อ ครับผม
บี อาร์ ซี นะฮะกับหมายเลข หกสิบเก้า ครับ
ครับผม อ่า แล้วความคาดหวังในปีนี้อะครับว่าต้องการ
จริงๆแล้วไม่อยากคาดหวังอะไรเลยครับขออย่างเดียวคืออยากขับให้สนุกมากกว่าเนาะแล้วก็เหมือนกับเป็นพี่ๆน้องๆกันนะ
อืม อืม
เราก็คงเหมือนมามาเจอกันมามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็เรื่องรถก็เป็นสิ่งที่เรารักนะ
อืม อืม
แล้วก็ด้วยรถด้วยสมรรถภาพสมรรถนะของ
อืม
isuzu เองก็เป็นรถที่ขับค่อนข้างมัน
อ๋อ
ดังนั้นก็น่าจะสนุกในปีนี้
ครับ ยังไงก็ขอให้สนุกนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณบ้วยนะครับ เป็นอ่าแชมป์ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวอ่า ปีที่แล้วลงไปที่รุ่นไหนครับ
มีพันเก้าครับ รุ่นพันเก้ากับ Full Race สองรุ่น
อ๋อครับ แล้วปีนี้ลงไปที่รุ่นไหนเหรอครับ
คาดว่าจะวิ่งรุ่นสามพันครับ
อ๋อ
ทีนี้รถยังผลิตอยู่ครับ
ครับผม
น่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ มีตัวอย่างออกมาแล้วฮะ
อ๋อ ครับผม
ปีนี้น่าจะสนุกครับ เครื่องรุ่นใหม่ครับ
ครับ แล้วอ่าความคาดหวังในปีนี้ครับ ต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องหวังแชมป์ครับ
หวังแชมป์เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
<laughs> หวังตลอดครับ หวังตลอดครับ <laughs> ครับ
<laughs> ได้ครับ เดี๋ยวขอให้สู่การแข่งขันขอให้คว้าแชมป์ได้แล้วกันนะครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ว่างานแข่งเนี่ยมีวันไหนบ้างเหรอครับ
ในการแข่งขัน รถยนต์ทางเรียบรายการ Toyo Isuzu One Make Race เนี่ย เราจะทำการแข่งขันด้วยกัน หก สนาม ครั้งแรกเนี่ยเราจะเริ่มสตาร์ทกันที่สนามพีระในวันที่ หกถึงแปด มีนาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ก็เริ่มแล้ว
ครับผม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่สร้างความมันให้กับคุณผู้ชม แล้วก็ได้เห็นถึงสมรรถนะของรถยนต์อีซูซุ
อืม ครับผม
ครับ
อ่าการแข่งขันเนี่ยมีทั้งหมดกี่ division เหรอครับ
ในการแข่งขันเนี่ยเราแบ่งการแข่งขันออกเป็นสาม division
อืม
นะฮะในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมี division หนึ่ง division สอง division สาม
อืม
division หนึ่งก็จะเป็นพวกนักแข่งที่แบบ เขาเรียกว่าระดับเกรด A หน่อย
อ่า
division สองก็เป็นผู้แบบเหมือนมีประสบการณ์แล้ว ส่วน division สามนั้นเป็นเหมือนน้องๆที่เพิ่งเริ่ม
อืม
ลงทำการแข่งขันครับผม
อืม อ๋อครับผมแล้วปีนี้มีรุ่นอะไรบ้างอะครับที่ลงแข่ง และเครื่องยนต์เท่าไหร่บ้าง
ในการแข่งขันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสอง race การแข่งขันก็คือ หนึ่งจุดเก้า นะฮะแล้วก็ สามจุดศูนย์ ซึ่งจะทำให้ คุณผู้ชมที่ชอบอีซูซุนะฮะติดตามแล้วก็เห็นรถพวกนี้ลงทำการแข่งขันในสนามทั้ง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์
อืม
มันมันแน่นอน สามจุดศูนย์ถือเป็นครั้งแรกที่จะมีรถ
แน่ ครับ
สามจุดศูนย์ ลงทำการแข่งขัน คือทางตรีเพชรทางอีซูซุเนี่ยตอบโจทย์ดีมากเลยนะครับว่าเราเริ่มทำ สามจุดศูนย์ เพราะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่า บล็อกสุดท้ายของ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 อีซูซุแล้ว
อ๋อ
นะก็ผมว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็รถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเขาเรียกน้องๆเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือก่อกำเนิดก็คือทุกคนต้องเข้าไป ทำสัญญาทำไฟแนนซ์ซื้อรถก็มาจากอีซูซุมหานครนะครับก็ต้องขอบคุณทางทีมงานขอบคุณทางอีซูซุมหานครด้วยที่
ครับผม
เขาเรียกว่าดูแลพวกเราตลอดการแข่งขัน สิบสอง ปีที่ผ่านมาครับผม
อ๋อครับยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็รถที่เข้าไปในแข่งขันเนี่ยมีการทำอะไรลงไปบ้างอะครับ
ครับผม
ทำอะไรบ้าง
ในส่วนของตัวรถเนี่ยช่วงล่างทั้งหมด
ช่วงล่างทั้งหมด
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น โช้คอัพ
ครับผม
สปริงนะครับแล้วก็ เจ้าแหนบ
อ๋อ
นะฮะเครื่องล่างช่วงล่างนี่ทำแต่เครื่องยนต์ standard
อ๋อครับ
เครื่องยนต์ standard
ก็คือจะเป็นการเซ็ตช่วงล่างใหม่
มี ใช่ครับมีเพียงกล่องเพิ่มเติมมาเป็นกล่องของ อี ซี ยู
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เป็นอะไรที่ รถยนต์อีซูซุ มันเหมือนกับเป็นการ พร้อมที่จะเป็นรถแข่งได้โดยการ apply นิดๆหน่อยๆนะครับครับผม
ครับผม ได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ